ครับ สวัสดีครับ กราบเรียนอาจารย์บัญชาอาจารย์ชนะการอาจารย์เสริมศักดิ์อาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์สุธี ทระกุลพันธ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหมอ sport med หรือเวชศาสตร์การกีฬาครับ อยู่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทาง TOA แล้วก็ทางทีมที่ให้มาพูดเรื่องนี้ฮะก็วันที่จะพูดวันนี้นะฮะก็คือหัวข้อนี้ก็จะอยู่ในเรื่องในส่วนที่เป็นเรื่องเข่าที่มั่นคงเพื่อสุขภาพที่ดีนะฮะแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ knee anatomy and function ก็คือเป็นเรื่องของกายวิภาค ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เรื่องของ ฟังก์ชันของมันว่ามันทำหน้าที่อะไรคร่าวๆนะครับ ก็เนื้อหาวันนี้เนี่ยโครงสร้างต่างๆที่จะพูดก็จะมีประกอบไปด้วยในส่วนของกระดูก เส้นเอ็นหัวเข่า หมอนรองกระดูกนะครับ กระดูกอ่อน แล้วก็กล้ามเนื้อรอบหัวเข่านะฮะซึ่งตัวภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เราก็ดูภาษาไทยเป็นหลักนะฮะจะได้เข้าใจง่ายนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนก็คือ ตัวหัวเข่าเนี่ย ในตัวของโครงสร้างเนี่ย มันก็จะต้องมี frame ก่อนก็คือเป็นโครงสร้างของมัน ตัวโครงสร้างมันก็คือง่ายๆฮะคือกระดูก ใช่ไหมครับ หรือ bone ตัวกระดูกเนี่ยบริเวณเข่าเนี่ยมันก็จะมีประกอบอยู่ด้วยหลาย กระดูกนะฮะอย่างเช่นที่เราเห็นนะฮะก็จะเป็นกระดูกต้นขานะครับอยู่ด้านบนนะหรือ femur นะครับกระดูกสะบ้านะถ้าเราคลำบริเวณหน้าเข่าเราเป็นนูนๆเนี่ยก็จะเป็นกระดูกสะบ้าอยู่ตรงหัวเข่านะฮะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระดูก fibula หรือกระดูกน่องนะครับเป็นกระดูกเล็กๆ ถ้าเราคลำอยู่จะออกอยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วก็จะเป็นกระดูกใหญ่ก็คือกระดูกหน้าแข้งนะครับคลำเนี่ยได้เจอนะฮะส่วนใหญ่ที่เราคลำคุณพ่อคุณแม่หรือว่า คนทั่วไปคลำเนี่ยก็จะเจอกันอยู่อันเดียวก็คือกระดูกแข้งกับกระดูกต้นขาแล้วก็กระดูกสะบ้านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้างของมัน อันนี้เวลาที่เราไปเอ็กซเรย์จะเห็นรูปทางด้านซ้ายใช่ไหมฮะ เวลาเราเอ็กซเรย์เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือกระดูกฮะ ก็คือกระดูกในส่วนทั้ง4ตัวที่ผมพูดไปนะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นบริเวณที่เป็นช่องว่างนะฮะตรงนี้ช่องว่างตรงนี้เขาเรียกว่าช่องเข่านะครับช่องเข่าซึ่งตรงนี้มันจะเป็นพื้นผิวของการรับน้ำหนัก นะครับ อันนี้คือโครงสร้างที่อยู่ข้างใน ของกระดูกเป็นเหมือนโครงสร้างบ้าน แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะมีโครงสร้างอื่นๆเนี่ยเข้ามาประกอบอยู่กับตัวเขานะครับคราวนี้พอเรารู้จักมันแล้วว่าโครงสร้างด้านในสุดก็คือกระดูกเนี่ยต่อจากนั้นมาใช่ไหมครับ ก็จะเป็นส่วนต่อมาที่ เป็นส่วนของโครงสร้างต่อมาคือเส้นเอ็นหัวเข่า นะฮะหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ligament นะฮะก็คือเป็นเอ็นคิดง่ายๆว่าเมื่อกี้คือโครงสร้างของกระดูก เส้นเอ็นคือเหมือนเชือกที่ไปยึด อยู่ระหว่างกระดูก กระดูก ทำให้เกิดข้อใช่ไหมฮะเป็นข้อต่อ การที่ข้อต่อมันจะแข็งแรงมันจะมั่นคงใช่ไหมครับเดินได้อย่างมั่นคงวิ่งได้อย่างมั่นคงเล่นกีฬาแล้วมั่นคง ก็ต้องมี ตัวที่ไปยึดเหนี่ยวให้มันอยู่นิ่งให้มันไม่หลวมใช่ไหมครับพวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นเส้นเอ็นหัวเข่า นะครับซึ่งตัวเส้นเอ็นหัวเข่าเนี่ยมันจะมีอยู่2คู่เวลาเราจำเป็น2คู่ก็คือเอ็นไขว้หน้า กับเอ็นไขว้หลังนะเราก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ตรงกลางนี่เห็นไหมฮะตัวที่เป็นลูกศรสีแดงนะฮะเอ็นไขว้หน้าที่เราชอบเรียกกันตัวนี้จะเป็นเอ็นเส้นที่เราเจอแล้วก็มักจะมีการบาดเจ็บในนักกีฬา นะครับถ้าบ้านเราขอนแก่นเราก็ฟุตบอลนี่แหละตัวดีนะครับต่อมาก็จะเป็นเอ็นไขว้หลังนะครับตัวนี้ก็จะเจอได้ในนักกีฬาด้วยแล้วก็มักอาจจะเจอในกลุ่มที่เป็นอุบัติเหตุ นะครับทางรถยนต์ทางมอเตอร์ไซค์ที่มีเข่ากระแทกนะครับ ต่อมาก็คือจะเห็นว่าเอ็นอีกคู่หนึ่งนะฮะก็คือเขาเรียกว่าเอ็นประกบ นะครับด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับในที่นี้ด้านในของเรานะครับก็คือทางฝั่งนี้นะฮะในขานะผมก็จะใช้คำว่าด้านใน หรือเราก็จะย่อว่า MCL นะครับแล้วก็ด้านนอกก็คือตรงนี้นะครับก็คือเป็นด้านนอกนะอันนี้ก็เป็นประกบด้านนอกคราวนี้ ถามว่าเอ็นพวกนี้นะฮะมันทำหน้าที่อะไรนะฮะ หลักๆเลยครับก็ให้เรา คิดกลับไปแบบเมื่อกี้ฮะกระดูกทำให้เกิดข้อต่อ เอ็นมายึดเหมือนเชือก ไปยึดระหว่างของสองอันก็เวลาที่เราเดินเวลาเราวิ่งเวลาเรากระโดดมันก็จะคอยยึดไม่ให้มันหลุดออกจากกันเพราะฉะนั้นมันก็จะทำหน้าที่หลักๆคือทำให้เข่ามั่นคง แต่หน้าที่หลักของเขาเนี่ย ถ้าเป็นเอ็นไขว้หน้าเขาทำหน้าที่อะไรเขาก็จะทำหน้าที่ในการที่ ป้องกันไม่ให้กระดูกหน้าแข้ง หรือเข่าของเรามันเคลื่อนไปข้างหน้านะครับเพราะถ้าเกิดเราเสียหน้าที่ตรงนี้เข่าเราก็จะหลวมไปข้างหน้าได้ใช่ไหมครับ หน้าที่อื่นๆก็อย่างเช่นป้องกันการบิดหมุนเช่นบิดหมุนคืออะไรเหมือนกับเช่นเราวิ่งซิกแซกวิ่งกลับตัวนะกระโดดกระต่ายขาเดียวใช่ไหมฮะกระโดดจากที่สูงโหม่งฟุตบอลลงมาขาแบะลงกับพื้นขาจะบิดนะพวกนี้ก็คือการบิดหมุนนะครับ หรือว่าการแบะเข่าออกทางด้านข้างหรือด้านในพวกนี้ก็จะช่วยรวมถึงว่ามีส่วนช่วยบ้างในการรับความรู้สึกของการเคลื่อนไหว ว่าเช่นเรางอเราเหยียดเรากระโดดนะตัวนี้ก็คือตัวหน้าที่ของเขานะแต่ว่าหน้าที่หลักของเขาเนี่ยมันจะป้องกันการเคลื่อนไปข้างหน้ากับบิดหมุนนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดูรูปตรงด้านบนวิดีโอด้านบนนี้นะฮะก็คือ โทษที ฮะก็เห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้คือการตรวจว่าคนไข้มันหลวมป่ะนะครับนะเราดึงมาเนี่ยเอ็นเลื่อนมาข้างหน้าเลย ก็คือว่าเข่าถูกเลื่อนมาข้างหน้าได้เยอะนะฮะนี่คือเข่าที่บอกว่าเข่าไม่มั่นคงไปข้างหน้าคืออะไรก็คือแบบนี้ นะครับนะหรือถ้าเป็นทางด้านข้างใช่ไหมฮะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ทางด้านข้างฮะอย่างนี้คือด้านข้าง อันนี้คือการตรวจของคุณหมอก็คือเป็นการตรวจเพื่อดูซิว่าถ้าเราทำให้เกิดเข่าบิดเข่าหมุนเนี่ยมันจะหลุดไหมนะฮะเนี่ยฮะอันนี้คือการบิดหมุนของเข่าเพราะฉะนั้นพอเราเปรียบเสมือนไปแบบการใช้ชีวิตของเราก็คือถ้าเล่นกีฬาก็วิ่งซิกแซกวิ่งกลับตัวถ้าวิ่งตรงๆอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะถ้าวิ่งซิกแซกวิ่งกลับตัวเมื่อไหร่มีปัญหาทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะรู้สึกคนเราอาจจะมาเจอกับคุณหมอเขาได้หลายๆอย่างเช่นคุณอาจจะเข่าหลวมบางคนอาจจะบอกว่าเข่าเสียวบางคนอาจจะบอกว่าปวดว่าเจ็บบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเล่นกีฬาแล้วเข่ามันเคลื่อนมันบิดมันหมุนอันนี้ฮะคือเอ็นไขว้หน้านะครับ คราวนี้เอ็นไขว้หลังฮะก็เหมือนกันฮะลักษณะเดียวกันก็คือมันก็จะป้องกันกระดูกเข่าไม่ให้มัน ไปข้างหลังนะข้อต่อไปข้างหลัง ส่วนหน้าที่รองก็คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแล้ว นะอย่างคนนี้เขาเอ็นไขว้หลังมันขาดนะฮะเห็นไหมฮะ เข่าเขาก็ตกไปข้างหลังเลยเราดันเข่าเขาตกไปข้างหลังเลยใช่ไหมฮะ นะหรือเข่าเขามีการป้องกันการบิดหมุนด้านนอกเห็นไหมฮะ ก็ตกไปด้านหลังเหมือนกัน นะครับนะ อันนี้ก็คือหน้าที่เอ็นไขว้หลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังเข่าเราอาจจะรู้สึกหลวมมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการเล่นกีฬาได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของเอ็นประกบเข่าด้านในตรงนี้นะฮะด้านในตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดง่ายๆก็คือเอ็นประกบเข่าด้านในอยู่ทางด้านในตรงนี้ เหมือนเชือกที่ประกบด้านในใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็จะต้องป้องกันไม่ให้เข่าเนี่ยข้อต่อเข่าเนี่ยมันแบะออกไปทางด้านนอก เพราะมันเป็นเชือกที่ขึงอยู่ด้านในนะฮะอันนี้ก็คือหลักการเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจตรงนี้นะเวลาที่คนไข้เขามีปัญหานะฮะอันนี้คือรูปแสดงวิดีโอแสดงว่าเข่ามันหลวมเห็นไหมฮะ แบะออกอ้าเลยเต็มที่เลย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอ็นไขว้ด้านในหรือเอ็นแปะด้านในขาดก็จะเป็นแบบนี้นะซึ่งถ้าเกิดเราตอนเราตรวจร่างกายอันนี้ในห้องผ่าตัดนะในคนไข้ที่ผ่าจริงนะก็จะเห็นว่าช่องข้อมันอ้าออกเลยเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ เป็นส่วนของนะฮะ ที่เรา ให้ดูว่าอ๋อไอ้เอ็นไขว้ด้านในมันป้องกันการแบะขา เข้า ด้านนอกใช่ไหมฮะ ต่อมานะครับก็คือเป็นเอ็นประกบเข่าด้านนอกก็คิดกลับกันกับด้านในก็ประกบทางด้านนอกก็ป้องกันไม่ให้แบะเข้าด้านใน นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เรามีการขาด เข่ามันก็จะแบะเข้าด้านในได้เยอะขึ้นนะฮะ ก็คืออย่างเช่นจากรูปนี้เห็นไหมฮะ เข่าเราก็จะอ้าได้เลยแบะเข้าด้านในเยอะขึ้น เห็นไหมฮะ มันก็จะแบะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ในบางคนเนี่ยที่มันขาดแล้วเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะ ไม่ได้รับการรักษาในช่วงแรกฮะก็อาจจะทำให้เวลาที่เขาเดินเขามีความไม่มั่นคงเห็นไหมฮะเวลาเดินขาเขาก็จะแบะ อันนี้ที่ ความหมายของคำว่าไม่มั่นคงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เอาวิดีโอมาให้ดูต่างๆก็เพื่อให้เราเข้าใจมองเห็นภาพมากขึ้นว่าอ๋อแล้วหน้าที่ของเอ็นไขว้ต่างๆหรือเอ็นประกบมันมีหน้าที่อะไรหลักๆฮะ มั่นคง กับแน่น จำง่ายๆ2คำนะครับเนาะ ฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าเอ็นขาดนะครับเอ็นเข่าขาดมันก็จะมีปัญหาอะไรก็อย่างเช่นรู้สึกไม่มั่นคงรู้สึกหลวมซึ่งคนไข้อาจจะมาด้วย อาการต่างๆอย่างเช่นเขาใช้งานได้ลดลงนะจากเคยวิ่งได้ดีลดลงกระโดดได้เดี๋ยวนี้กระโดดไม่ได้แล้วกระโดดโมงไม่ได้แล้วนะถ้าเป็นคนทำงานกระโดดลงจากหลังรถบรรทุกมาไม่ได้แล้วนะฮะเสียวอะไรเงี้ยนะฮะสองก็คือโอกาสเจ็บของเข่าบาดเจ็บเข่ามากขึ้นเพราะเข่ามันหลวมใช่ไหมฮะเราเคยทำกิจกรรมเหมือนเดิมแต่มันดันหลวมมันก็เลยมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บที่มากขึ้นนะฮะ ต่อมาก็คือพอมันมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บมากขึ้นมันก็อาจจะทำให้โครงสร้างข้างใน มีการบาดเจ็บเพราะว่าข้อต่อมันไปเบียดไปบิดไปกระแทกก็อาจจะทำให้กระดูกอ่อนก็ช้ำนะหมอนรองกระดูกที่จะพูดต่อไปก็มีการบาดเจ็บนะฮะอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเข่าเสื่อมก่อนวัยได้นะครับแต่ถ้าเราไม่บาดเจ็บก็ไม่เป็นนะหรืออย่างอื่นๆนะครับเนาะ โครงสร้างของเข่าต่อมาเป็นส่วนที่3ก็คือเป็นส่วนของหมอนรองกระดูกนะครับซึ่งก็จะเป็นโครงสร้างที่อยู่บริเวณช่องข้อที่ ได้พูดไปในรูปแรกที่มันจะเป็นช่องข้อที่อยู่ระหว่างกระดูกต้นขากับกระดูกหน้าแข้งใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมี หมอนรองกระดูกด้านในกับหมอนรองกระดูกด้านนอกนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองในภาพหน้าตรงมันก็จะอยู่อย่างนี้ฮะแต่ถ้าเรามองตัดขวางจากข้างบนก็จะเห็นเป็นรูปลักษณะแบบนี้ซึ่งมันเป็นเหมือนแผ่น นะซึ่งไปวางอยู่ระหว่างกระดูก2ชิ้นนะฮะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์กรกิจท่านจะพูดต่ออีกที ฮะ หน้าที่ของเขาหลักๆก็เป็นตัวที่คล้ายๆเหมือนเป็นตัวแอบสอบ นะหรือเป็นตัวกระจายแรง เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนแบริ่งนะถ้าคิดเป็นโครงสร้างก็คือมันคอยดูดซับแรงกระจายแรงนะครับ แล้วก็ในบางครั้งในบางท่าบางทางก็จะช่วยเพิ่มความมั่นคงของเขา เพราะฉะนั้นจากรูปนี้จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยนะฮะถ้าเรามีตัวหมอนรองเนี่ยมันจะกระจายแรงออกไป จากแรง100มันจะไม่ไปลงจุดเดียว มันก็จะกระจายแรงออกไปให้พื้นที่ต่างๆเท่าๆกันนะ ด้านรูปด้านล่างเนี่ยก็จะอธิบายว่าถ้าสมมุติว่าน้ำหนักของรถที่มันมาลงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการกระจายแรงออกไปพื้นที่การกระจายแรงเยอะ พื้นที่สัมผัสตรงข้างล่างก็จะรับน้ำหนักน้อย แต่ถ้าเกิดว่า มันพื้นที่มันน้อยเนี่ยเวลามันรับน้ำหนักเนี่ยมันจะเยอะนะคราวนี้พอมันเยอะเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าแรงมันไปกระทำหรือไปลงที่จุดจุดเดิม อันนี้ก็ต้องระวังว่ามันจะเกิดภาวะการบาดเจ็บ ของอะไร ตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของกระดูกอ่อน เพราะฉะนั้นกระดูกอ่อนก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บในต่อมา แล้วก็เกิดผลต่อมาคือเจ็บปวดอักเสบแล้วก็เสื่อมในที่สุดได้นะครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของตัวของหมอนรองกระดูกนะครับ ซึ่งการบาดเจ็บฮะเป็นได้หลายแบบนะอาจจะเป็นจากการกระแทกการบิดหมุนเวลาเล่นกีฬาต่างๆได้นะฮะอันนี้ก็เอาภาพให้ดูนะฮะเป็นลักษณะของหมอนรองที่มีการบาดเจ็บนะฮะอันนี้เห็นไหมฮะตรงนี้ก็ไม่เรียบนะฮะตรงนี้เป็นผิวของมันนะฮะอันนี้นี่ ขาดแล้วก็หลุดออกมาเลยคาอยู่ข้างในเข่าเลยนะครับพวกนี้ก็อาจจะคนไข้ก็อาจจะมีปัญหาเจ็บงอเหยียดเข่าได้ไม่สุดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นการบาดเจ็บของหมอนรองกระดูกเนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะซึ่งเราก็จะส่องกล้องเข้าไปดูได้นะครับเพราะฉะนั้นอาการแสดงคนไข้อาจจะขยับเข่าได้ลดลงนะครับงอเหยียดได้ไม่สุดนะครับมีการปวดเข่าโดยเฉพาะเวลาการลงน้ำหนักได้ แล้วก็ถ้ามีการสูญเสียเรื่องของหมอนรองแบบเรื้อไประยะเวลานานบางครั้งก็อาจจะก่อให้เกิดภาวะเข่าเสื่อมได้ในที่สุดนะฮะก่อนวัยนะครับต่อมาก็คือโครงสร้างกระดูกอ่อนของเข่านะฮะก็จะมีผิวหลักๆก็คือ 1 2 3 ก็คือสะบ้าด้านในเข่าด้านนอกเข่า สะบ้าก็คือบริเวณนี้ฮะ แล้วก็ด้านในเข่าด้านนอกเข่าส่วนใหญ่ ถ้าเป็นสูงอายุนะครับคนอายุเยอะมากขึ้นหมอนตัวกระดูกอ่อนเริ่มร่อนเราจะเจ็บตรงนี้ฮะก็คือ2กับ3แล้วก็จะเจ็บมากหลักเวลาลงน้ำหนักเวลาคูเข่าลึกต่างๆพวกนี้จะเบียดกันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอายุน้อยถามว่าเจ็บได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่จะเจ็บบริเวณนี้ฮะบริเวณที่เป็นผิวข้อสะบ้านะพวกนี้ก็คือเป็นผิวข้อนะเป็นเห็นไหมฮะมันเป็นขาวๆเรียบๆเนียนๆลื่นๆนะฮะเพราะหน้าที่ของเขาก็คือ มันช่วยให้การขยับของเข่าหรือการรับน้ำหนักของเข่าสะดวกราบรื่นไม่สะดุดนะพวกนี้เป็นหน้าที่ของเขาก็คือตัวกระดูกอ่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยนะอันนี้คือกระดูกอ่อนที่ปกติใช่ไหมฮะเรียบเนียนขาวสวยนะแต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเสื่อมอันนี้ขรุขระละ นะฮะเป็น ล่องลงไปนะเพราะเวลาเรางอเหยียดบางคนมาด้วยเรื่องเสียงในเข่าได้เพราะฉะนั้น เราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บ นะบางคนอาจจะมาด้วยเรื่องขยับงอเหยียดได้ไม่สุดนะมีปวดเข่าเข่าบวมหรือว่างอเหยียดแล้วเอ๊ะทำไมเข่ามีเสียงนะแต่ก่อนไม่มีเลยนะฮะเนาะ สุดท้ายนะครับก็คือเป็นส่วนของโครงสร้างเข่าที่เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อนะซึ่งก็จริงๆก็เยอะกว่านี้แต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเข่าด้านหน้ากับโครงสร้างเข่าด้านหลังนะโครงสร้างเข่าด้านหน้าก็จริงๆก็มีกล้ามเนื้อหลายมัดนะประมาณ4มัดแต่จริงๆเราก็จะใช้คำศัพท์เป็นรวมๆก็คือเป็นกลุ่ม quadriceps กล้ามเนื้อ quadriceps นะกับ2ก็คือกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับก็คือกลุ่ม hamstring ด้านหลังนะคราวนี้ หลักๆอ่ะก็ง่ายๆก็คือวิธีการเข้าใจในตัวของนี้ก็คือว่าเข่าเนี่ยกล้ามเนื้อด้านหน้าหลักๆของเขาคือหน้าที่เหยียดเข่า นะคราวนี้ทำไมมันถึงสร้างความมั่นคงของเข่าได้นะเอ็นที่ผมพูดไปเมื่อกี้สร้างความมั่นคงเหมือนกันแต่เอ็นคนเราเนี่ย แค่ประมาณ1เซนติเมตรเองฮะ1เซนติเมตรแต่กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นส่วนที่มันเป็นกล้ามเนื้อที่ข้ามในส่วนของข้อเข่าไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกล้ามเนื้อเราดี เราก็จะสามารถทำให้เข่าเรามั่นคงและแข็งแรงมากขึ้นได้ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะยืนให้มั่นคงเราจะเล่นกีฬาได้มั่นคงใช่ไหมฮะกล้ามเนื้อพวกนี้ต้องดีคือกล้ามเนื้อหน้าเข่า นะฮะอันที่2นะครับ ก็คือเป็นกล้ามเนื้อตรงบริเวณหลังขาหรือ hamstring muscle ซึ่งก็จะมีกล้ามเนื้ออยู่หลายมัดฮะพวกนี้ก็ทำหน้าที่ในการงอเข่าแล้วก็เพิ่มความมั่นคงเช่นกันเพราะฉะนั้น กล้ามเนื้อก็อย่าลืมที่จะฝึกเพราะเป็นส่วนเดียวที่ฝึกได้ ถูกไหมฮะอื่นๆเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของการฝึกทักษะอย่างเดียวนะแต่กล้ามเนื้อนี่ของใครของมันต้องฝึกเองนะแต่สำคัญนะครับนะสุดท้ายนะครับก็คืออย่างที่อธิบายไปโครงสร้างข้อเข่ามันมีหลายองค์ประกอบแล้วก็มีหน้าที่ต่างกันให้เราเข้าใจ ในส่วนของแต่ละองค์ประกอบนะครับสองคือการบาดเจ็บอาจจะมาแสดงอาการในหลายรูปแบบได้แล้วก็ทำให้กิจกรรมหรือคุณภาพชีวิตของ ทุกท่านเนี่ยลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการต่างๆนะหรือสงสัยหรือมีความผิดปกติที่มันต่างไปจากอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวานนี้นะแล้วคิดว่ามีเหตุการณ์บางอย่างจะเกี่ยวข้องหรืออยู่ดีๆมันก็เป็นฮะก็อย่าลืมไปตรวจประเมินแล้วก็วินิจฉัยแล้วก็ถ้ามีความผิดปกติจริงก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะฮะก็จะได้ทำให้คุณภาพชีวิตต่างๆของเราดีขึ้นนะครับก็ของผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับ